สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก้าวทันโลก วันนี้ก้าวทันโลกจะพาทุกท่านไปพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจเคยได้ยินมาแล้วนะครับคำพูดที่ว่าจงทำตัวให้เหมือนน้ำฟังดูเบาๆสงบสงบแต่จริงๆแล้วลึกซึ้งมากนะครับ น้ำคือสิ่งที่ดูอ่อนโยนแต่ก็ทรงพลัง น้ำคือสิ่งที่ดูยอมคนอื่นเสมอแต่ก็สามารถเปลี่ยนภูเขาให้กลายเป็นหุบเหวได้ วันนี้เราจะมาพูดกันนะครับว่าทำตัวให้เหมือนน้ำในชีวิตจริงนั้นมันคืออะไร มันดีอย่างไรและมันมีข้อเสียหรือข้อจำกัดอะไรที่เราควรรู้บ้าง อยู่กับเราให้จบนะครับเพราะตอนท้ายเราจะมีข้อคิดดีๆที่คุณสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าคำว่าทำตัวให้เหมือนน้ำหมายถึงอะไร น้ำยืดหยุ่นปรับตัวได้น้ำไม่เคยขัดขืนภาชนะนะครับถ้าเราใส่น้ำลงไปในแก้วมันก็จะเป็นรูปแก้วใส่ลงไปในขวดก็จะเป็นรูปขวด ชีวิตเราก็เหมือนกันนะครับถ้าเราไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆเราก็จะสามารถปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างสงบ น้ำไหลไปข้างหน้าไม่ติดค้าง น้ำไม่หยุดนิ่งน้ำไหลเสมอนะครับ เราก็ควรเป็นแบบนั้นคือไม่จมอยู่กับอดีตไม่หมกมุ่นกับความผิดพลาดเดินหน้าต่อแม้จะมีอุปสรรคก็ตาม น้ำอ่อนน้อมแต่ทรงพลัง น้ำอ่อนโยนนะครับแต่น้ำก็สามารถทะลวงหินแข็งได้ในระยะยาว คนเราก็เหมือนกัน ถ้าเราอ่อนน้อมอดทนวันหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แบบเงียบๆแต่ยิ่งใหญ่ น้ำเย็นเยือกสงบ น้ำไม่โวยวายน้ำเย็นเสมอ คนที่ใจเย็นคิดก่อนพูดพูดก่อนทำมักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวนะครับ เอาล่ะครับแล้วเราจะเป็นเหมือนน้ำได้อย่างไร 1. ฝึกการยอมรับ ไม่ฝืนสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ บางอย่างในชีวิตของเราเปลี่ยนไม่ได้นะครับเช่นการจะเปลี่ยนคนอื่นเปลี่ยนความหลังเปลี่ยนความผิดพลาด เราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยแทนที่จะฝืนนะครับ 2. ฝึกสติและความสงบ การหายใจลึกๆวันละ3 นาทีการฟังเพลงเบาๆการนั่งเงียบๆเป็นการฝึกให้เราสงบจากข้างใน เหมือนน้ำที่นิ่งแล้วจะใส 3. มองโลกในมุมกว้าง ไม่ยึดมั่นในอัตตา น้ำไม่ทะนงตัวน้ำไหลลงต่ำ คนที่ยอมถ่อมตัวมักเรียนรู้และเติบโตได้เร็วกว่าคนที่มั่นใจเกินไป 4. ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน น้ำให้ชีวิตกับทุกสิ่งแต่ไม่เคยเรียกร้องถ้าเราให้คนอื่นด้วยใจบริสุทธิ์เราจะได้รับกลับมาในทางใดทางหนึ่งเสมอ แล้วถ้าเราทำตัวเหมือนน้ำเราจะได้อะไร 1. ใจเราจะนิ่งขึ้น ไม่ฟุ้ง ไม่ว้าวุ่น คนที่ใจนิ่งมักมีพลังมากกว่าคนที่วุ่นวายกับทุกอย่าง 2. มีความยืดหยุ่นในชีวิตไม่เครียดง่าย เจอปัญหาอะไรก็สามารถเปลี่ยนวิธีคิดและหาทางออกได้ 3. เป็นที่รักของคนรอบข้าง เพราะน้ำไม่เคยชนใครก่อน น้ำแค่ไหล คนที่ไม่ปะทะไม่ก้าวร้าว มักเป็นคนที่คนอื่นสบายใจเวลาอยู่ด้วย 4. มีพลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเองและผู้อื่น น้ำเปลี่ยนหินได้ด้วยความต่อเนื่อง ชีวิตก็เช่นกันครับ เราจะเปลี่ยนสิ่งรอบตัวได้ถ้าเราสม่ำเสมอและไม่ยอมแพ้ การทำตัวให้เหมือนน้ำเป็นสิ่งที่ดี แต่ทุกสิ่งก็มีด้านที่ต้องระวังนะครับ การเหมือนน้ำก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง เช่น 1. อาจถูกมองว่าอ่อนแอ หรือยอมคนไปหมด ถ้าเราไม่มีจุดยืนเลย คนบางคนอาจเอาเปรียบเราได้ ดังนั้นควรเป็นน้ำที่ไหลได้ แต่ไม่ใช่น้ำที่ไหลไปตามใจคนอื่น 2. ไม่กล้าแสดงจุดยืนที่จำเป็น บางครั้งเราต้องกล้าเป็นคลื่น ไม่ใช่ไหลไปเฉยๆ เช่น ในเวลาที่ต้องปกป้องความถูกต้องหรือความยุติธรรมเป็นต้น 3. ความสงบกลายเป็นความเฉยชาถ้าไม่ตื่นรู้ การนิ่งเฉยกับทุกอย่างอาจทำให้เราพลาดโอกาสในชีวิตได้ ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรไหล เมื่อไหร่ควรต้าน นี่ก็เป็นมุมมองเกี่ยวกับน้ำที่ทางก้าวทันโลกนำมาเสนอทุกท่านนะครับ ท้ายที่สุดนี้ชีวิตเราก็คล้ายแม่น้ำนะครับ มันมีทางแคบ ทางกว้าง มีโขดหิน มีน้ำวน มีน้ำตก แต่น้ำก็ยังคงไหลต่อเสมอ ถ้าเราทำตัวเหมือนน้ำ เราอาจไม่ใช่คนที่ดังที่สุด ไม่ใช่คนที่เร็วที่สุด แต่เราอาจเป็นคนที่ไปได้ไกลที่สุดนะครับ น้ำไม่เคยหยุดเดินทาง น้ำไม่เคยยึดติดอยู่กับที่ น้ำไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง และน้ำคือชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่คุณรู้สึกว่าโลกนี้วุ่นวายเกินไป ให้ลองเงียบลงแล้วฟังเสียงของน้ำในใจตัวเองนะครับ คุณจะพบว่าคำตอบที่คุณตามหานั้น มันสงบและง่ายเหมือนสายน้ำที่ไหลอยู่ตรงหน้า หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรานะครับ เราจะพาทุกท่านเดินทางไปกับคำพูดดีๆ และเรื่องราวที่เติมพลังใจในทุกๆวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก้าวทันโลกก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ